สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหกแล้วก็ช่างตี๋ที่สานใต้ที่สองนะครับ วันนี้พาไปดูช่างแมวหน่อยครับ ช่างแมวครับเป็นอะไรไม่รู้ครับ ไปดูช่างแมวกันไป <laughs> ช่างแมว นี่ช่างแมวครับ ช่างแมวเมื่อกี้ปลั๊กไฟดูดเลยอ่ะ ปลั๊กเขาลมระบายหรือไฟดูดไฟดูดเลยอ่ะ
จะดูตาย
นี่เลยจะ
ตัวแม่ของเอ็ดอะไรอีกอ่ะ
นี่ครับดูช่างแมวครับดูทีวีทั้งวันทั้งคืนครับ น้องนุ่งยังไม่กลับมาครับไปสวนมา ตอนนี้เขาอยู่สวนไหนแน่ครับนุนุ ก็ ถ้าใครอยากรู้ว่านุนุกลับกี่โมงดูคลิปความเกิดนะ นี่บ้านช่างแมวครับช่างแมวน่าอยู่มากเลย นี่ไงครับ ดูหน่อยได้ทาสีครับ อันนี้นักกิฟทาครับ นักกิฟทาอย่างสวยอันนี้มันเปียกอยู่ ช่างแมวเมื่อบ้านช่างแมวดูช่างแมวอยู่คนเดียวครับ ช่างแมวยังไม่มีลูกมีเต้านะครับช่างแมวก็อยู่เขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวก็โสดดีนะครับ ใครอยู่คนเดียวก็โสดหลายคนนะ ช่างแมวยังโสดเลยอ่ะบอกยิ่งยังโสดเลยดู ดูแกนั่งอยู่อย่างเงี้ย หกโมงอะ น้ำ น้ำไม่มีนะครับ น้ำไม่แต่โอ่งนี้ครับ อืม โอ่งนี้ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบคลิป ช่างแมวนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับส่วนช่างแมวเขาก็ดูทีวีอยู่ครับ
ยู วี เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของผิวดูแก่ก่อนวัย boost พลังช่วยปกป้อง ยู วี ให้ผิว L'Oreal ยู วี Defender เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกและไนอาซินาไมด์ช่วยลดเลือนความหมองคล้ำจุดด่างดำ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้ฝากติดตาม ช่างตี๋หลักเกิดก็ช่างตี๋สันใต้วีสองเลยครับสวัสดีครับ